สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk จะชวนมารู้จัก Modern Life Milestones นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นนิยามการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยทาง The 1 Insight เนี่ยเขาก็ร่วมมือกับทาง Wisesight Research นะครับเราก็เผยบทความวิเคราะห์ล่าสุดมาในเรื่องของ The Great Lifestyle Shift นะครับ หรือที่จะชี้ให้เห็นว่ามันคือรูปแบบไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เขาเรียกว่า Modern Life Milestone เนี่ย ซึ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ คือจากเดิมเนี่ยที่คนเนี่ยจะเน้นการสะสมทรัพย์สินในระยะยาวใช่ไหมครับ ตอนนี้คนเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปให้ความสำคัญกับคุณค่าในชีวิตนะครับ แล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นในทันทีมากขึ้นนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น 4 ด้านนะครับผม ด้านแรกนะครับผมก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่า Pet is the new family นะครับ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวนะครับผม คือผู้บริโภคยุคนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะสร้างครอบครัวในรูปแบบใหม่ๆ โดยมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นศูนย์กลางของความรักครับผม แล้วก็มีความผูกพันแทนการมีลูกมากขึ้นนะครับ ซึ่งข้อมูลชี้ว่า 52% เนี่ยให้ความสำคัญกับสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเป็นลำดับแรกนะครับ โดยเฉพาะการใช้จ่ายในพวกคลินิกแล้วก็อาหารสุขภาพดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ย 30% นะครับเขารู้สึกว่ามีความสุขเนี่ยที่เห็นสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยกินอิ่มครับ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงณปัจจุบันนะครับมันเติบโตมากกว่า 15% นะครับผม โดยเฉพาะในกลุ่มของ Gen Y ที่มียอดใช้จ่ายสูงสุดนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าตลาดสินค้าตัวเพชรเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมีอัตราการเติบโตมากถึง 20 เท่าเลยนะครับ โดยสินค้าที่แบบขายดีก็คือพวกห้องน้ำแมวอัตโนมัติครับ ตัวเนี้ยโต 20 เท่านะครับผม เครื่องเป่าขนสัตว์เลี้ยงแล้วก็น้ำพุสัตว์เลี้ยงก็เติบโตเช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนได้เห็นว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันได้ก้าวขึ้นมาเป็นจุดสนใจหลักของการดูแล แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายภายในบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็มันกลายเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับธุรกิจที่เข้าใจบทบาทของสัตว์เลี้ยงในฐานะสมาชิกครอบครัวด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับที่คนเทรนด์ของคนเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพครับหรือว่า health is a new wealth นะครับ สุขภาพดีเนี่ยคือทรัพย์สินที่จับต้องได้และต้องลงทุนนะครับ คือแนวคิดเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้บริโภคเนี่ยยุคนี้มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ จากที่เคยมองว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่การลงทุนในวันนี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่า ซึ่งตรงนี้มันคือมุมมองที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งจากการวิจัยเนี่ยพบว่า 44% เนี่ยสนใจที่ จะมองหาอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากขึ้นนะครับผม เช่นเดียวกันครับ การออกกำลังกายเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เติบโตมากขึ้นเช่นกันนะครับ ก็จะเห็นได้จากการยอดใช้จ่ายของฟิตเนสที่มันเติบโตมากกว่า 3 เท่าในปีที่ผ่านมานะครับ เช่นเดียวกันครับ สินค้าเพื่อสุขภาพในบ้าน เช่นลู่วิ่งไฟฟ้าก็มียอดขายเพิ่มขึ้น 20% นะครับ รวมถึงพวกดัมเบลแล้วก็ม้านั่งออกกำลังกายพวกนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้นะครับ 52% เนี่ยของผู้บริโภคยังให้ความสำคัญกับการซื้อประกันสุขภาพมากขึ้นนะครับ มองว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกที่เขาต้องลงทุนเพื่อ กำจัดพวกความเสี่ยงทางด้านการเงินไปนะครับผม ซึ่งส่งผลให้ยอดขายประกันชีวิตเนี่ย ตัว The One Insure เนี่ยมันเติบโตขึ้น 2.5 เท่าในปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับสินค้ากลุ่ม Smart Watch ก็มียอดขายเติบโตขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับการ tracking สุขภาพของเขาในแต่ละวันนะครับ ซึ่งผมเองก็ทุกวันนี้ก็ใส่อยู่นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าการใช้จ่ายในคลินิกสุขภาพแล้วก็ความงามเนี่ยมันเติบโต มากกว่า 70% ในทุกช่วงวัยนะครับ รวมถึงพวกทรีทเมนต์บำรุงผิวหน้าที่ช่วยดูอ่อนเยาว์เนี่ยก็ได้รับความนิยมในทุกกลุ่มเช่นกันครับผม โดยเฉพาะใน Gen Z เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์แล้วก็ความมั่นใจในปัจจุบันมากขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าการที่ดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว แต่มันเป็นการเสริมความมั่นใจของคนกลุ่ม Gen Z ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ข้างใน มันอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นทันที มาที่ข้อ3กันครับ ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ Travel is the new milestone นะครับ ก็คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยมันมีความล้ำค่ากับชีวิตเขานะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y เนี่ยเขาจะมีแนวคิดเรื่องความสำเร็จเนี่ยจากการเปลี่ยนไปเป็นการสะสมประสบการณ์ที่มีความหมายมากกว่าสินทรัพย์ถาวร หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาเลือกที่จะเอาเงินของเขาเนี่ยไปท่องเที่ยวมากกว่าเก็บไว้เฉยๆ แต่ว่าออกไปซื้อประสบการณ์ข้างนอกเรื่อยๆ อยากไปไหนก็ไปมากกว่าที่จะแบบเก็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 บให้มันเยอะๆ ก็จะประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่ได้อยากรวยนะครับ คือเขาก็อยากรวยแหละ แต่เมื่อเขามีเงินเนี่ยเขาเลือกที่จะเอาเงินก้อนนั้นนะออกไปซื้อประสบการณ์ ก็คือไปเที่ยวไปอยากไปที่ไหนก็ไป ไม่ใช่เก็บไว้เป็นก้อนๆ แล้วก็ เอาไปใช้แค่การลงทุนอย่างเดียว หรือเอาไปใช้แค่เก็บสะสมไว้เผื่ออนาคตอย่างเดียวประมาณนั้นนะครับ ซึ่งข้อมูลเผยว่า 44% เนี่ยมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการเติมเต็มความสุขในชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสในการใช้เวลากับคนรักแล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะครับ ขณะที่ 30% เนี่ยเขาก็มองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการเยียวยาจิตใจ แล้วก็การสร้างสมดุลชีวิตนะครับ ลดความเครียดจากการทำงานก็ เราก็จะรู้ว่าคนสมัยนี้burnout กันเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอออกไปเที่ยวออกไป relax เนี่ยมันก็จะทำให้ลดอาการ burnout ได้นะครับผม แล้วก็ 21% เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการเติมเต็มความฝัน แล้วก็เป้าหมายในชีวิตด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขามีเงินเนี่ยเขาก็เลือกที่จะออกไปใช้กับการท่องเที่ยวมากกว่าที่จะเก็บแล้วก็ดองไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ฟ้องนะครับ ก็คือ ยอดใช้จ่ายของคนไทยในห้างสรรพสินค้ายุโรปเนี่ยมันเติบโต มากกว่า 3.5 เท่านะครับผมพร้อมกับสินค้าในหมวดเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยเติบโตมากกว่า 30% เลยนะครับผมในปีที่ผ่านมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคเองเนี่ยเขาไม่ได้มองการเดินทางเพียงแค่การพักผ่อนนะครับแต่ว่ามันคือจุดหมายนะครับหรือว่าเป็น milestone สำคัญในชีวิตที่สามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเขาได้ทุกปีนะครับโดยที่ไม่ต้องรอว่าพร้อมแล้วค่อยไปในอนาคตแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของความสุขเล็กๆนะครับก็ joy is the new priority นะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะต้องมีความสุขเล็กๆน้อยๆที่เขาจะไม่มองข้ามนะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับคุณภาพของวันธรรมดามากขึ้นนะครับซึ่งในข้อมูลเองเนี่ยก็ระบุว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยให้คุณค่ากับความสุขในชีวิตประจำวันนะครับโดยมีลำดับความสำคัญคือการได้อยู่กับคนสำคัญในครอบครัวนะครับถึง 34% นะครับผมการได้ทานอาหารอร่อย 22% การมีชีวิตที่เรียบง่ายไม่เร่งรีบ 20% นะครับ สุขภาพแข็งแรง 13% แล้วก็การได้ทำงานอดิเรก 11% นะครับผมซึ่งแนวโน้มตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการใช้จ่ายของกลุ่ม Fine Dining มากขึ้นนะครับผม มียอดใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 60% โดยมี Gen Y แล้วก็ Gen X เป็นกลุ่มหลักในการขับเคลื่อน Fine Dining นะครับผมเพราะว่ามื้ออาหารเนี่ยเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องของการกินให้อิ่มละแต่เขามองว่ามันคือพื้นที่แห่งความสุขพื้นที่ที่เขาจะได้ไปกินอะไรอร่อยๆที่เขาอยากจะกินนะครับแล้วก็มันก็ช่วยเติมพลังใจครับเวลาเรากินของอร่อยใช่ไหมครับมันก็เติมพลังใจเราทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรามีช่วงเวลาดีๆในชีวิตเหมือนกันถึงแม้ว่าในช่วงทำงานเราอาจจะเครียดมาทั้งวันอะไรแบบนี้นะครับขณะเดียวกันครับพวกสินค้าที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้รู้สึกว่าเขาอยู่บ้านและเขาได้พักผ่อนเนี่ยมันก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในทุกเจนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมแล้วก็ทีวีเนี่ย Gen Z ก็จะซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับ Gen Y เนี่ยก็จะมองหาอุปกรณ์ออกกำลังกายในบ้านนะครับ Gen X เนี่ยมองหาเรื่องเครื่องนอนครับโอ้โหก็ตามวัยแหละครับ Gen X นี่ถึงบ้านก็อยากเอนหลัง สุดท้ายก็คือ Baby Boomer เนี่ยก็มองหาเรื่องสปาใช้ในบ้านก็ไม่อยากทำให้ตัวเองเนี่ยดูแก่ไปกว่าเดิมนะครับผมก็โดยสินค้าที่ได้รับความนิยมข้ามรุ่นนะครับก็คือเครื่องนอนและก็อุปกรณ์การพักผ่อนนะครับโดยเฉพาะตัว topper ก็คือตัวที่เอามาวางบนฟูกที่นอนอีกทีหนึ่งเนี่ยมียอดขายเติบโตถึง 3 เท่านะครับแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยยังยินดีที่จะจ่ายในราคาต่อชิ้นที่สูงขึ้นถึง 1.5 เท่านะครับหากว่าสินค้านั้นคุณภาพดีนะสุดท้ายนะครับการใช้จ่ายเพื่อสร้างความสุขในชีวิตประจำวันเนี่ยมันกลายเป็นเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับแบรนด์ที่สามารถตอบโจทย์ความสบายใจความสบายกายแล้วก็คุณภาพของวันธรรมดาตรงนี้ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่สำคัญในตลาดยุคนี้ต่อไปครับ